เหตุการณ์ไม่คาดฝันเพิ่งเกิดมาไม่นานนี้เองนะคะทุกคนก็คือว่าเดียได้ไปเจอลูกค้านะคะเขาอยากจะทำประกันสุขภาพ ซึ่งที่เขาอยากจะทำก็เพราะเขาพบเจอเหตุการณ์มาค่ะ ก็คือเพื่อนของลูกค้านะคะ เคยทำประกันสุขภาพของกรุงไทย-แอกซ่าเนี่ยแหละค่ะมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็มีการออกวิ่งมาราธอนตลอดด้วยนะคะ เขาก็เลยเห็นว่าเออเขาไม่ค่อยได้ใช้ประกันเลย เขาก็เลยทำการยกเลิกประกันสุขภาพไปเมื่อปีที่แล้วค่ะ แต่จู่ๆนะคะ ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันค่ะ ก็คือมีวันหนึ่งค่ะ ลูกค้าไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันน้ำมันนะคะ ประมาณช่วงประมาณสักตีสองตีสามนะคะ แล้วก็หายอยู่ในห้องน้ำประมาณสองชั่วโมงเลยค่ะ ออกมาอีกทีก็ประมาณตีห้านะคะ ซึ่งเขาก็ยังคงมีสติอ่าเปิดกระจกแล้วก็เปิดแอร์นอนอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งเขาไปดูกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าหกล้มในห้องน้ำเสร็จแล้วก็คงไม่มีใครเห็นนะคะ จนตัวเองแบบว่าฟื้นขึ้นมาถึงได้มาอยู่ที่รถนะคะพอผ่านไปถึงหกโมงเย็นก็มีพลเมืองดีค่ะ ที่มาสังเกตว่าเอ๊ะ ทำไมคนนี้ยัง อยู่อยู่ตรงนี้แล้วก็นอนนอนฟุบอยู่ตรงพวงมาลัยนะคะ ซึ่งพลเมืองดีคนนี้เป็นหมอค่ะ เขาก็เลยไปดูแล้วสังเกตเห็นว่ามีเลือดออกปากและจมูกนะคะ ทางพลเมืองดีเนี่ยเขาก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ของอาทางกู้ภัยแล้วก็พนักงานที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ให้มาช่วยเหลือนะคะ ทางกู้ภัยก็ได้มีการส่งเข้าโรงพยาบาลรัฐบาลแห่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ได้มีการบอกกับทางครอบครัวนะคะ เมื่อครอบครัวและเพื่อนๆสนิทนะคะ รู้ก็รีบมาโรงพยาบาลกันค่ะ ซึ่งภาพที่เขาเห็นนะคะก็คือเพื่อนของเขาอ่ะนอนแล้วก็ชักตลอดเวลาเลยค่ะ ตาค้างชักตลอดเวลาจนจนเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลนะคะ ต้องใช้ผ้ามัดแขนมัดขาเอาไว้ เพราะว่าเขาตัวใหญ่ด้วยแล้วก็คือดิ้นตลอดเวลาเลยนะคะ จนตอนหลังเนี่ยเขาเห็นว่า ปรึกษากันและครอบครัวกับเพื่อนๆปรึกษากันว่าดูแล้วน่าจะแบบว่า ไม่รอดแน่ๆเลย คิดว่าน่าจะติดต่ออาทางโรงพยาบาลเอกชนให้รับไปรักษาดีกว่า เขาก็เลยได้มีการติดต่อโรงพยาบาลเอกชนหลายๆที่นะคะ แต่ด้วยความที่อาการเขาค่อนข้างหนักมากเลยค่ะ ก็คือไม่มีใครรับเลยนะคะ แต่โชคดีมากค่ะ ไปได้โรงพยาบาลชื่อดังแบบว่าระดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะคะ ที่เขาจะรับรักษานะคะ แต่ว่าสิ่งแรกที่เขาถามก็คือว่ามีประกันหรือเปล่าคะ พอถามแบบนี้นะคะ เพื่อนเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเออ เพื่อนเราเคยทำประกันสุขภาพก็เลยไปดูในกระเป๋าตังค่ะ มีบัตรประกันจริงๆค่ะ แต่พอเอาบัตรประกันเนี้ยให้กับทางโรงพยาบาลเช็คนะคะ ผลปรากฏว่าประกันสุขภาพขาดไปเป็นปีแล้วค่ะ มีอยู่ทางเดียวค่ะที่จะรักษาได้ก็คือเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องวางเงินประกันนะคะ สองล้านบาทค่ะ ซึ่งทางครอบครัวจะต้องหาเงิน สองล้านบาทภายในไม่กี่ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะต้องเอาลูกเข้ารักษาที่โรงพยาบาลนะคะ บอกเลยว่าเหตุการณ์นี้นะคะทำให้เรารู้ว่าประกันสุขภาพเนี่ยสำคัญกับเรามากจริงๆนะคะ เพราะอะไร เพราะต่อให้เป็นเดียเองก็ตามนะคะ ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเดียก็ไม่สามารถที่จะหาเงิน สองล้านเนี่ยภายในกี่ชั่วโมงมาวางมัดจำได้หรอกค่ะ เดียถึงได้ทำประกันสุขภาพเอาไว้ เพราะว่าเป็นการโอนความเสี่ยงที่แบบรุนแรงที่สุดและเดียไม่สามารถรับได้โอนย้ายให้กับบริษัทประกันเป็นผู้ดูแลความเสี่ยงนี้นะคะ ค่าเบี้ยประกันเนี่ยเรายังรู้นะคะว่าเราจะต้องจ่ายเบี้ยปีละเท่าไหร่ แต่ค่ารักษาเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าค่ารักษาจะไปสิ้นสุดที่เท่าไหร่นะคะ หากวันนี้คุณยังสุขภาพดีไม่มีโรคประจำตัว แนะนำให้ทำประกันสุขภาพก่อนค่ะ หากสนใจประกันสุขภาพทักสอบถามเบี้ยประกันฟรีได้เลยนะคะ